นะคะพ่อแม่จ๋า อย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
ปรบมือดังๆกับต้นข้าวสุปรียาครับผม วันนี้นะครับก็นะครับเต็มอิ่มกันไปสำหรับการแสดงด้านหน้าเวทีครับแล้วก็สำหรับพี่น้องที่ใดที่ต้องการจะรำวงนะครับหรือว่าร่วมสนุกนะครับก็ไม่ต้องรีบกลับเดี๋ยวเรามาสนุกกันด้านหน้าเวทีบนฟลอร์แห่งนี้นะครับอีกสักครู่เดียวเท่านั้นครับ กับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่รีบกลับไปไหนนะครับเดี๋ยวขอเวลากับน้องต้นข้าวได้ เดินไปกับตรงฟลอร์อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราเรียนเชิญทุกท่านครับขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันบนฟลอร์วงแห่งนี้ได้เลยนะครับวันนี้รำวงเราอาจจะไม่มีการรำถวายมือเพราะว่าเวลาก็ดึกพอสมควรแล้ว
ครับ อ่าฮะ
นะครับ ขอบคุณนะฮะหลายๆท่านครับที่ตั้งใจมาร่วมชม มินิคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้แล้วก็มาร่วมรำวงครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มาถึงแล้วและต้องการจะร่วมสนุกเชิญเลยครับบนฟลอร์แห่งนี้
เรียนเชิญทุกท่านครับร่วมสนุกบนฟลอร์รำวงได้เลยครับในช่วงนี้กับพวกเราทีมงานส.สุพรรณโชว์ ช่วงเวลาความสุขความบันเทิงต่อจากนี้ไปเรียนเชิญบรรดามิตรรักนักรำทุกท่านขึ้นสู่บนฟลอร์รำวงอันทรงเกียรติได้เลยครับร่วมสนุกไปกับพวกเราทีมงานส.สุพรรณโชว์อ่ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ต้อนรับพี่น้องด้วยหลงรักนางรำครับผมนี่เอฟเฟกต์ไม่น่าปิดเลย พี่ฟอนต์ ได้มาเจอน้องนางคนสวยในวงรำแม่งามคำขอให้พี่ลำด้วยคนธนา แต่ทำเล่นตัวเขินอย่าเมินเนียม นี่นะ พี่มาโหมาเล่นลำวงแล้วกันดีกว่า อยากสุขใจแล้วให้พี่ใครว่าเพลินอุราในวงรำขาดผู้ชมระทมสุดเงาเศร้าอาลัยอยู่เดียวได้หัวใจยังคนชอบช้ำมีคู่หรือยังน้อง ยอมรับน้องคนงาม อย่ามองเห็นว่าพี่นี่เป็นคนต่ำแต่ในใจแล้วพี่ไม่เคยดำก็จงเชื่อคำแล้วพี่ชายคน ย้ายยักย้าย เต้นไปแล้วจะมาสักที น้องรำสะโพกไว้ดีโขกกับน้องพี่และเต้นกันนะ มีทุกใจละหาเพียงงานมองแล้วก็เชิญมา แต่ไว้น้องคนเดียว ไว้แต่เดียวที่ใจ
อ่ะมาส่งเราต้นข้าวกันครับทุกคน ไปยัง อ่ะทันไหมเนี่ย <laughs> ไม่ทันนะฮะ อ่ะไปแล้ว ไม่ทันน้องนะครับอาจจะมาส่งน้องไม่ทัน อ่ะไปแล้ว อ่ะน้องออกเดินทางกันโน่น อ่ะว่าจะมาส่งไม่ทันนะครับอ่ะ เดินทางปลอดภัยครับแม่แดง ไปต่อที่สอง โอเคเดี๋ยวตามไป โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป อ่ะ น้องต้นข้าวไปแล้วนะครับไม่ทัน ผมว่า <laughs> เราออกหลังเวทีไม่ได้ อ่ะคงเท่านี้นะครับ น้องไปละ
ก็สวยกว่าเมื่อวานช่วยกัน ดูสวย แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน มอบพิเศษแก่คนสวยทุกคนจ้า
สวยจะล้นเป็นคนเอามาจากไหนแม่ สวยบาดใจสวยกว่าใครในพื้นฟ้า
อ่ะพี่ประยุทธ์ ปิดคลิปไปหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้ บรรยากาศที่ เลิศบัวหลวงวันนี้
คนก็เยอะเยอะเหมือนเดิมนะคนเยอะเหมือนเดิม
เออ
ก็น้องวันนี้ร้องเพลงได้เต็มเสียงมากวันนี้เต็มเสียงเลย
เออเพราะนะ เออ
โดยเฉพาะเพลงแม่พึ่งเนี่ยเอาอยู่100%ทุกเพลงเลย
เออใช่
เพลงอื่นก็อาจจะมีเมโลดี้อาจจะมีเพี้ยนไปบ้างแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นเพลงแม่พึ่งนี่100%เลยฮะไป100%เลย
อืม
แต่เพลงนี้เพราะมากเลยดวงจันทร์ไม่มีวันนี้ร้อง
ดวงจันทร์ไม่มีวันนี้
ครับวันนี้ร้องโอ้โหวันนี้ร้อง
เพราะนะครับ
ขนาดไม่ได้ร้องมาหลายเวทีแล้วนะ
เท่าที่สังเกตเพลงน้องจะเป็นเพลงหวานๆเพลงเกี่ยวกับแม่บ้างเนาะช่วงแรกเป็นเพลงอะไรนะเกี่ยวกับแม่ ลูกเอ๋ยอ๋อเพลงกล่อม
กล่อมเพลงกล่อม เพราะช่วงนี้เป็นช่วงสมเด็จแม่สมเด็จพระพันปีหลวงเรา
ครับผม
สวรรคตไงก็เลยต้อง
อ่ะหยอดจอดก่อนยังไงครับพี่ยังไงเอาหันมาก่อนยังไง อ่ะคุยก่อน
ก่อนนะ ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกอะเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังโศกเศร้าพระพันปีหลวงนะ
ครับผม
น้องก็จะร้องเพลงในแนวแบบเนี้ยในแน
อ๋อ
วแม่ในแนวกล่อมแนวอะไรเงี้ยเป็นเพลงเปิด
อืม
นะเป็นเพลงหัวอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็เป็นต่อไปก็เป็นเพลงหวานค่อยๆหวานหวานหวานเรื่อยๆมาก็ถือจะเป็นเพลงเร็วสุดท้ายก็จบอันเนี้ยแต่ว่าเพลง
ครับ
วันนี้น้องร้องได้เต็มเสียงแล้วก็ร้องได้คมมากนะแก้วเสียงใสปิ้งเลยวันนี้
อืม
ชัดเจนมาก โดยเฉพาะ เพลง เพลงนี้ก็ดีนะเพลง
ฮะ
บ้านแพนสาวบ้านแพน
สาวบ้านแผนพอได้เพลงเนี้ย
สาวบ้านแพนเนี่ยเพราะมากวันนี้
สาวบ้านแผนรู้สึกว่ามัน
เพลงเลยร้องเพราะทุกเพลงเลยวันนี้ แต่ว่าพอมาตอนเพลงส้มตำตอนเพลงเร็วนะแล้วก็เพลงสุดท้ายที่เต้นนะ
สุดยอดเลย
เพลงแม่พึ่งเนี่ยอย่างที่ครูสลาบอกไม่มีผิดถ้าเด็กเพลงแม่พึ่งเนี่ย น้องเป๊ะทุกเพลง
ครับผม
น้อง 100% ทุกเพลงเลยเพลงแม่พึ่ง
อืม
วันนี้ดีวันนี้ผมก็เลยอัดเล่นๆไว้เพื่อจะมาเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบจะอัดไปเป็นเพลงๆนะ ถ่ายแล้วก็เก็บไว้เป็นเพลงๆประมาณ 3-4 เพลงเดี๋ยวผมจะมา replay ดูแล้วก็ จะวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่ง
ครับพี่อ่ะโอเคครับเรากลับกันเลย อ่ะวันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับที่วัด ราชบัวหลวงเนาะมาทุกคนมาชมบรรยากาศงาน
คนเยอะมาก
นะฮะ คนเยอะมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าดึกๆคนจะเข้ามา
ใช่
ทุ่ม2 ทุ่มกว่าๆนี่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะแต่พอจะ2 ทุ่มปั๊บ
ก็เต็มวิกเลยคนก็เต็มวิก
เหมือนกับว่ารู้เวลาว่า2 ทุ่มเนี่ยน้องจะทำการแสดงแล้ว
ใช่
ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเยอะเลยนะครับ
วันนี้เต็มวิกนะวันนี้เต็มวิกเลย
วันนี้เต็มวิกเลยนะฮะ
ยุงก็เยอะเหมือนกันวันนี้
<laughs> ยุงเยอะมากยุงดุ อ่ะเมื่อกี้ก็ไปส่งไม่ทันเพราะว่าเราจะวิ่งออกไปหลังเวทีก็ไม่ได้ก็เลยต้องวิ่งออกไปข้างหน้าเวทีวิ่งไปแต่ว่าน้องรีบไปงานที่สอง
ไป ก็ไม่ได้ประกาศอะไรงานที่สองก็จะ
อ่ะออก เออ ไม่ทัน
ไม่ทันน่าจะงานปิดแหละ
อ่ะพี่เดินข้างในพี่
ต้นข้าวเลิกอ่ะ ต้นข้าว
เดินข้างใน อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้